อยากได้คะแนน TGAT สูงๆ ในส่วนความถนัดภาษาต้องฟังคลิปนี้ครับ น้องๆครับ วันนี้พี่ชาร์ปขอแชร์เทคนิคสั้นๆนะครับ กับการสอบ TGAT ใน part ความถนัดทางภาษา เราออกข้อสอบเพียงแค่ สี่ เรื่องครับ เรื่องที่ หนึ่ง คือสำนวนไทย เทคนิคนะครับให้น้องจำสำนวนไทยเป็นหมวดหมู่ เช่น หมวดนะฮะที่มีคำว่าเสือ หมวดที่มีคำว่าเบี้ยนะฮะหมวดที่เป็นความหมายใกล้เคียงกันจำเป็นหมวดหมู่จะดีมากเลยครับ เรื่องที่สองครับ การใช้คำให้ถูกต้องตามความหมาย ให้น้องๆนะครับ จัด grouping คำที่สะกดใกล้เคียงกัน แล้วจำความหมายให้ได้ แนะนำจำเป็นคู่ดูโอ เช่น คลี่คลายต่างไงกับผ่อนคลาย ไปเป็นคู่ๆครับ เรื่องที่สามครับ คือเรื่องของความหมายโดยตรง และก็ความหมายโดยนัย พี่ชาร์ปสรุปไว้แล้วครับ เป็นคู่ดูโอเหมือนกัน เทคนิคก็คือต้องลองนึกว่าความหมายนั้นมีความหมายแอบแฝงหรืออุปมาต้องตีความอีกไหม หรือว่าคำนี้มีแค่ความหมายเดียว สุดท้ายครับเรื่องที่สี่คือการฟังดูพูด น้องต้องสวมบทบาทเป็นคนดีฮะนะต้องโลกสวย เป็นคนจิตใจดีนะฮะข้อใดเป็นการพูดที่เหมาะสม ผู้ฟังคนใดเป็นผู้ฟังที่ดี ถ้าน้องเป็นคนดีเก็บ part นี้ได้เลยนะครับ ฉะนั้นสี่เรื่องนี้น้องจะได้คะแนน TGAT part ความถนัดทางภาษาเต็มอย่างแน่นอนนะฮะ ฉะนั้นน้องๆคนไหนนะครับต้องการให้คะแนน TGAT นะครับทุก part คะแนนสูงๆนะครับมาพบกันในคอร์ส TGAT แล้วพี่ชาร์ปนี้มีเทคนิคนะครับ TGAT โดยเฉพาะ part ความถนัดทางภาษาเก็บเต็มกว่าใครแน่นอนครับ